ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แม่ค้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ รีวิวรถไถเอง เป็นเจ้าของร้านเอง ขายเองจัดส่งเองนะคะ ไม่มีเซลล์นะคะ ร้านเราไม่มีเซลล์ค่ะ ขายตรงซื้อตรงกับแม่ค้าเลยนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ เบอร์โทรศัพท์สามารถแอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้นะคะ หากลูกค้าอยากชมคลิปการทำงานคันไหนแยก อยากได้ภาพถ่ายเพิ่มเติมต่างๆ แยกคัน คันที่สนใจจากการรีวิวหน้าร้านนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาขอกับแม่ค้าได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ไม่มีวันหยุดค่ะ เปิดตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ แล้วก็จำหน่ายเงินสดอย่างเดียวนะคะ จำหน่ายเงินสดอย่างเดียวค่ะ กับรับลูกค้าที่ทำเรื่องยื่นกู้ผ่านธกส.ใกล้บ้านมานะคะ สามารถที่จะมาชมมาซื้อมาทดลองขับมาจอง แล้วก็เอาเอกสารไปยื่น อ่า ธกส.เพิ่มเติมได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ รถทุกคันแม่ค้ามีโปรโมชั่นให้เช่นเดิมนะคะ คันละ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปผ่านทางช่อง YouTube มานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง YouTube ของแม่ค้าด้วยนะคะ เพื่อรับโปรส่วนลดค่ะ คันละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็หมวดคูโบต้ารถทุกคันแม่ค้าก็จะมีฟรีเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวไปให้ด้วย แล้วก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีในระยะ สามร้อย กว่ากมนะคะ ขึ้นเหนือลงใต้ทางเราจัดส่งให้ได้หมดนะคะ เกินระยะ สามร้อย กว่ากมแม่ค้าขออนุญาตคิดเพิ่มนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสี่ ตัวรถโครงกันอ้อยผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนนะคะ ตัวนี้เป็นตรงตามรุ่นของเขาเลยค่ะ สวยๆเดิมๆ สวยเดิมทั้งคันเลยนะคะ พวกนี้น็อตเนิร์ดไม่เคยขยับค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้ด้วยนะคะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ สวยๆเลย ปีหกเจ็ดด้วยนะคะ ตัวนี้ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ สวยๆเลย มากับผานพวนตราช้าง ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี ตัวโปรนะคะ ท้ายสวยๆเลยค่ะน็อตเน็ตไม่เคยขยับนะคะ ยางสวยสี่เส้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สีเดิมทั้งคันค่ะ ราคาหน้าหลังสองชิ้นอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หากลูกค้าอยากได้โรตารี่เพิ่มเป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี จะจบอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่หากลูกค้าจะซื้อแค่โรตารี่แยก จะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะคะ สภาพ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ สำหรับที่เราจะพ่วงไปกับตัว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้นะคะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันถัดมาคันนี้จดปี หกสี่นะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มีผานพวนตาช้างตัวนี้ก็ตรงตามรุ่นของเขานะคะ ข้างบนสีเดิมทั้งหมดเลยส่วนข้างล่างแม่ค้าเก็บคานล่างเก็บใบดันดินนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ก็เข้ามาใหม่นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เข้ามาใหม่เหมือนกันค่ะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ ยางหลังอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็ให้ผานพวนใหม่ของตราเพชรเขาไม่มีหางมานะคะ ผานพวนใหม่ตราเพชรใบยี่สิบสี่นิ้วค่ะ ห้าใบ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับ ห้าสิบ แรงคันนี้ค่ะ ปีหกสองค่ะ สวยๆเลย ห้าสิบแรง เอส พี ค่ะ ห้าสิบแรง เอส พี คันนี้จดปีหกสี่ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพรวนตาช้างนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ ยางหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีเดิมทั้งคันค่ะ ตัวนี้สวยเดิมทั้งคันนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าสิบแรง เอส พี อีกคันหนึ่งนะคะ จดปีหกหก ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็ให้ผานพวนใหม่ของตราเพชรใบยี่สิบสี่นิ้วด้วย สีเดิมทั้งคันค่ะ ยางสวยสี่เส้นเลยนะคะ ตัวนี้ปีหกหก ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าสิบแรงคันนี้ ห้าสิบแรง เดี๋ยว ตัวนี้จดปีหกสาม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปีหกสาม ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็จะมีผานพวนให้ รอเก็บเช็ค เก็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ยางหน้าแม่ค้าจะใส่ให้ใหม่ ยางหลังอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้ ห้าสิบแรง ดี ที ปีหกสองนะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนด้วยนะคะ มีผานพวนด้วย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ปีหกสอง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ยางหน้าใส่ให้ใหม่ส่วน เดี๋ยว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 แม่ค้าบอกราคาผิด สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หลังเป็นผานพวนใหม่ของตาเพชรใบ ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เหมือนกันนะคะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกหก ตัวรถชุดตักแล้วมีถังถ่วง สองร้อยเก้าสิบ ชั่วโมง สวยเดิมทั้งคันค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับ สี่สิบ แรงเป็นรถตักค่ะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง หน้าหลังสวยๆ แปดสิบห้า ชั่วโมงปีหกสี่ค่ะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่ห้า ดี ไอ Special นะคะ ตัวท็อปสุด ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มากับผานพวนใบ ยี่สิบสี่ นิ้วเปลี่ยนใบให้ใหม่เลย ยางใหม่อีกสี่เส้น สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องดีเลยนะคะ ตัวนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่สิบแรง เอส พี ค่ะ รอใส่ใบดันดินด้านหน้า แล้วก็รอใส่หางใหม่ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดปีหกห้านะคะ สามหก ดี ที แบบคันล่างค่ะ หน้าหลังจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ยังสวยสี่เส้นค่ะ สามหกคันบน หน้าหลังอยู่ที่สามแสน สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ตัวคันล่างนี้จดปีห้าสามนะคะ ส่วนตัวคันบน อ่า ไม่มั่นใจว่าปีห้าสาม ห้าสี่นะคะ ตัวนี้ สี่สิบแรง ไม่ใช่ ตัวนี้เป็น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ตัวนี้ทางเราติดสติกเกอร์ สี่สิบ นะ พอดีตัว สติกเกอร์ สามสิบสอง แรงสั่งศูนย์ไว้แล้ว อของยังไม่มานะคะ ก็เลยติด สี่สิบ ไปก่อนเนาะ สามสิบสอง แรงปีหกห้านะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มีผานบุกเบิกค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทค่ะ รถตักห้าสิบแรงค่ะ หน้าหลังหลังเป็นผานพวนนะคะ ปีหกสาม สี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ สวยๆเลย อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ตัวยกล่องค่ะ ช่วงนี้คนเขาไม่ยกล่องกันเนาะ <laughs> โครงยาวหนึ่งเมตรแปดสิบห้า ใบยี่สิบสี่จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยใบยี่สิบสองจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตัวริปเปอร์โครงยาวๆใหญ่ๆใส่รุ่น M รุ่น L อยู่ที่ สองหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทค่ะ ผานพวนตาเพชรห้าใบใบยี่สิบสองนิ้วจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ใบยี่สิบสี่นิ้วห้าใบจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย หากเป็นใบยี่สิบสี่ หกใบจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ขุดมัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ โอ้ ไอ้ไส้นี่เต๋ามันเข่าโรงพยาบาล มันนอนโรงพยาบาล
เป็นหยังมันไข่
มัน ค่ะ ตัวนี้เป็น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะคะ ปีหกห้า ตัวรถแล้วก็โรตารี่ค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พวกอุปกรณ์ตาเพชรก็จะอยู่มุมนี้อีกสต็อกหนึ่งนะคะ โรตารี่ของใหม่ของบริษัทโชคชัย หนึ่งเมตรแปดสิบห้า จะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ของสยามสโตล่าก็ราคาเดียวกันนะคะ ตัวนี้ตัวตัดหญ้าตราเพชร หนึ่งเมตรจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย เมตรยี่สิบ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เมตรสี่สิบ จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสต็อกก็จะเข้ามาเต็มอีกเหมือนเดิมนะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี สวยๆค่ะ ตัวนี้ที่มันจะไปกับ สี่สิบ แรง เอส พี หากซื้อแยกอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ สวยๆเลย ตัวปลูกมันของตราช้างอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนนะคะ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถของว.เจริญแทรกเตอร์นะคะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์แปดศูนย์สี่หนึ่งสี่หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะเขาไปหา